สำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยานนี่เลยครับ มีเส้นทางให้ปั่นจักรยานโดยเฉพาะ จุดนี้จะอยู่โซนด้านหลังสวน จะมีสระขนาดใหญ่ น้ำใสสะอาด บรรยากาศตอนเย็นก็จะร่มรื่นมากๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์84 มันมีจุดเช็คอินใหม่ครับเพื่อนๆ ดูสิสวยงามมากเลย อยู่ที่ทุ่งท่าลาดนะครับ ถ้าใครอยากมา มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางเป็นสระ อื้อหือคนสวยเลยแต่คนเยอะไปหน่อย อ้าวหายไปไหนหมดแล้วหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้พี่ผมหายครับ เดี๋ยวผมขอตามหาพี่ก่อนและน้องด้วย หายไปไหนวะ หายไปไหน หายไปไหน ไปนู่น เอ้ยแล้วในนี้มีอสุรกายไหม แล้วในน้ำนี่มันมีจระเข้ไหม
จุดนี้จะอยู่โซนด้านหลังสวน จะมีสระขนาดใหญ่ น้ำใสสะอาด บรรยากาศตอนเย็นก็จะร่มรื่นมากๆ ผู้คนก็จะพาลูกหลานออกมาวิ่งเล่นเดินเล่น ถ่ายภาพเซลฟี่ตามจุดต่างๆ มีสะพานทางเดินรอบๆสระน้ำ ลานกว้างเล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้ หรือจะชักว่าวเล่นลมทำเลดีมากๆ นอกจากนี้ยังมีซุ้มให้ได้นั่งพูดคุยรอบๆสระ สำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยานนี่เลยครับ มีเส้นทางให้ปั่นจักรยานโดยเฉพาะ ภูมิทัศน์โดยรอบ ตอนนี้กำลังตกแต่งครับ อีกไม่นานความร่มรื่นจะเต็มสวน
มันใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ แค่ใหญ่ใหญ่แค่นี้แป๊บเตอร์เลย ส่วนผมตอนนี้ สวยครับ โอ้ย เห็นกันเดินกลับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันหลังอยากให้ผมไปไหน ไปกับน้องรัก ไปกับครอบครัวอีกก็ เดี๋ยวพาไปดูครับ บ๊ายบาย บาย หิวน้ำ น้ำ